ผมสวยและสุขภาพดีต้องที่ร้าน Emmyhair Professional เท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะจะมีนัดทำผมนะคะ ก็คือทำสีผมแล้วก็ขยับที่ต่อผมนะคะ เพราะว่าผมเริ่มยาวแล้วก็อยู่มาประมาณสองเดือนแล้วค่ะ นี่คือสภาพผมนะคะ เสียมากค่ะ เพราะว่าฟอกเยอะ แต่การต่อผมที่นี่นะคะ จะไม่ทำให้ผมเราขาดหลุดร่วงค่ะ เพราะว่าเป็นการต่อแบบช่อเกาหลีค่ะ มัดช่อปมสวย เนียนกริบมากๆค่ะ วันนี้ค่ะก็เริ่มกันเลยค่ะ ทำสีวันนี้จำเลือกเป็นสีแดง ไม่เข้มและไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ นี่คือสีที่ยังไม่ได้สระนะทุกคน แค่เห็นก็ชอบมากๆแล้วค่ะ หลังสระวันนี้พี่เขาได้ทำทรีทเมนต์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าผมแจมเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วมีการขาดจากการฟอกนะคะ หลับไปหนึ่งตื่นค่ะ ตื่นมาก็ได้สีผมตามสั่งจ้า คือสีแดงอย่างที่จำอยากได้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปพี่เขาก็จะเริ่มมาต่อผมให้ค่ะ ผมความยาวประมาณสามสิบเซนค่ะทุกคน นี่ค่ะคือสิ่งที่ได้